พี่โอ
ฮะ
พี่โอ
ว่า
ฉันจะออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
อิงฟ้าชวนฉันออกไปเดินตลาด
อ๋อ ไปตลาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ
อ๋อฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้านะพี่งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
อืมอืม
ฝากกระเป๋าหน่อย
โอเค
แป๊บนึง
อืมอืม
พี่โอ
อืม
ฉันไปก่อนนะ
อืมอ่ะ เออเดี๋ยวก่อนจิ๊บ ไปตลาดกับเพื่อนไม่ใช่เหรอ แล้วถุงนี้ไปทำไม
อ๋อ ในถุงนี้มีเสื้ออีกหนึ่งผืนนะพี่มันขาดฉันก็เลยว่าจะเอาไปซ่อมซะหน่อย
ขาด ขาดก็ทิ้งเลยสิไหนๆก็จะไปตลาดอยู่แล้วไปซื้อใหม่สักสองสามตัว
รู้แล้วนะ เออพี่แต่เที่ยงนี้ฉันไม่กลับมาทานข้าวกับพี่นะ
อืม
ไปละ อิงฟ้า ไป ไปกันเถอะ ฉันเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วล่ะ
เออจิ๊บฉันจะบอกแกไว้ก่อนนะเจ้านายที่เราจะไปทำงานด้วยอ่ะ เขาเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้อนเฮ้ย เราจะทนแรงกดดันไหวไหมเนี่ยจิ๊บ
ไม่เป็นไรหรอก เราทำงานของเราให้ดีก็พอแล้วไปไปกันเถอะ
เฮ้ยโยโย่ นี่นายจะไปไหนอะ
อ๋อจะไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึง อืม
เออจิ๊บกับอิงฟ้าไปรับจ้างก่อสร้างแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเห็นจิ๊บบอกว่าจะไปจ่ายตลาดกับเพื่อนอ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
อืม ไปตลาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ
อ๋อฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้านะพี่งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
อืมอืม ยาอะไรเยอะแยะเนี่ย
นายไม้ ให้นายไปหาคนงานสองคน แต่นายกลับหาผู้หญิงมาทั้งสองคนเลยเหรอ นายนี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ อะไรนะ เออเออแค่นี้แหละ
เท่าแก่คะ เท่าแก่ให้พวกเราสองคนทำงานที่นี่เถอะนะคะ พวกเราทำงานหนักได้ค่ะ
ใช่ค่ะเท่าแก่
เออเออ เดี๋ยวรับพ่อแกสองคนเข้าทำงานก็ได้ แต่จะจ่ายเงินให้แค่สองร้อยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ไปทำงานได้แล้ว อู้งานล่ะ ไอ้เหี้ยไหมเอ้ย
เออนี่อิงฟ้า เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนผ้าอนามัยก่อนนะ
อืมอืม
จ้ะ ระวังนะ โอ๊ย
จิ๊บ ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยพรุ่งนี้ฉันไม่มาทำงานแล้วนะ
อิงฟ้า เธอนั่งพักก่อนเถอะ เดี๋ยวที่เหลือเราทำเอง
นี่ทำไมแกถึงได้ขยันทำงานขนาดนี้เนี่ย ฉันบอกตรงๆเลยนะ งานนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสกปรกเนื้อตัวก็มอมแมมไปหมดแล้วเนี่ย แล้วที่สำคัญนะยังได้เงินน้อยน้อย
ทำไงได้ล่ะอิงฟ้า ก็ค่ายามันแพง กระปุกหนึ่งก็ตั้งหลายร้อยบาท
ใครไม่สบายเหรอจิ๊บ
ก็แม่ฉันนะสิ โรคเก่ากำเริบอีกแล้ว หมอบอกว่าต้องทานยาเป็นประจำทุกวันเลย
เกิดเรื่องแบบนี้กับแม่เธอแล้วทำไมเธอไม่บอกกับพี่โยล่ะ
ลำพังแค่งานของพี่โยก็หนักมากพอแล้ว อีกอย่างนะ ค่าใช้จ่ายที่บ้านก็เยอะ ฉันไม่อยากเพิ่มภาระให้กับเขาน่ะ
ไม่เป็นไรนะ สู้ๆเดี๋ยวแม่แกก็ดีขึ้นเองแหละ
ขอบใจนะ พี่โย ฮัลโหลพี่โย
จี๊บกินข้าวหรือยัง
ฉันทานแล้วล่ะจ้ะ นี่ฉันสั่งของอร่อยๆมากินกับอิงฟ้าเต็มเลย
หรอ ดีแล้ว งั้นถ้าเดินตลาดเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านนะ
จ้ะ ฉันจะรีบกลับนะจ๊ะ
พนักงานใหม่ที่เพิ่งมาทำงานวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยมานี่หน่อยสิมานี่หน่อยมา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  อ่ะ นี่เป็นค่าจ้างของพวกคุณสองคนนะคนละห้าร้อย ผมไม่มีแบงค์ย่อยเอาไปแบ่งกันล่ะ
ไหนเท่าแก่บอกว่าให้คนละหนึ่งร้อยไม่ใช่เหรอคะ
นี่มันสมัยไหนแล้ว ถึงจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงผมก็จ่ายค่าแรงเท่ากันนั่นแหละอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปรีบกลับบ้านได้แล้ว พนักงานเก่า มาเอาเงินได้เลย
เหนื่อยไหมแก
จิ๊บ
ฮะ
นี่ฉันให้แกนะ
ไม่เอาอิงฟ้า แบ่งกันคนละครึ่งสิ
เอาหน้าแกเก็บไว้เถอะ ฉันไปก่อนนะ
เอ้า อิงฟ้า เท่าแก่ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่ ฮัลโหลค่ะแม่
จี๊บ ทำไมลูกถึงส่งยากลับมาให้แม่เยอะขนาดนี้ล่ะ
ฮะ อะไรนะแม่ หนูไม่ได้ส่งไปให้นะจ๊ะ
แต่แม่เพิ่งได้รับวันนี้เองนะ ไม่ใช่ลูกส่งมาหรอ
เออแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงหนูโทรหาใหม่ พี่โย เลิกงานแล้วเหรอ พี่โย
อ้าวจิ๊บ
ทำไมวันนี้พี่เลิกงานไวจัง
อ๋อพี่เสียงานไวอ่ะ พี่เลยได้กลับบ้านก่อน เออจิ๊บพี่ทำกับข้าวให้แล้วนะ เธอไปกินก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์หน้าบ้านแป๊บนึง
พี่ พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าแม่ฉันป่วย พี่เป็นคนซื้อยาส่งไปให้แม่ฉันที่บ้านใช่ไหม
ยาอะไรจิ๊บพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พี่ไม่ต้องมาโกหกฉันหรอก นอกจากฉันแล้วก็มีพี่แค่คนเดียว ที่รู้จักที่อยู่ของแม่ฉัน ใช่ไหม
ใช่พี่เองแหละ นี่จิ๊บ แม่จิ๊บไม่สบายทำไมไม่บอกพี่ เราเป็นสามีภรรยากันนะ ครอบครัวของจิ๊บมันก็เหมือนครอบครัวของพี่นั่นแหละ แต่ถึงแม้ว่าฐานะของพี่จะไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นเขา แต่มันไม่สมควรหรอกนะ ที่จะให้จิ๊บไปทำงานตากแดดตากฝนเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัว
ก็ฉันไม่อยากให้พี่ต้องมาแบกรับภาระเพิ่มนี่พี่โย
มันภาระอะไร พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ มันเป็นความรับผิดชอบของพี่อยู่แล้ว ต่อไปมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ
อืม
ดีมากไปไปกินข้าวดีกว่ากับข้าวเย็นหมดแล้ว ไปบ้านเถอะ ตะโป้
โยโย
โอ้โอ้
โยก่อนเร็ว ลงมาก่อน
ครับ โอ้คุณโป้
จิ๊บจิ๊บมานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อน
ค่ะคุณปีโป้
สวัสดีครับคุณโป้
อืม
สวัสดีครับคุณอิงฟ้า
สวัสดีสวัสดี ตอนนี้ทำงานก็ครบหกเดือนแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เอาเงินเดือนมาจ่ายให้
จริงเหรอครับ
ฟ้า เงินมา อ่ะ นี่เป็นเงินเดือนของพวกคุณสองคนนะ
ขอบคุณครับ
ส่วนเงินสองก้อนนี้ เป็นโบนัสของพวกคุณสองคน
อ๋อ
รับไว้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณปีโป้
เออแล้วพนักงานคนอื่นล่ะ
ทำงานอยู่บนชั้นสองค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อดีดีดีโอเคเดี๋ยวตั้งใจไปทำงานนะ
ครับ
ตั้งใจทำงานดีๆล่ะ
ครับนะขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปเองวะ
พี่โป้ จ่ายเงินเดือนให้ก็ดีอยู่หรอก แต่ดึงซักกางเกงซึงหลุดเลยเนี่ย
อ่าฮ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 ่า เอามา
งั้นพี่ขอไว้สักใบหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ เอามาเอามาให้หมดเลย
โอเค งั้นพี่ไปทำงานต่อนะ
อืม
เออผู้จัดการอิงฟ้า ตอนนี้ก็จ่ายเงินเดือนพนักงานครบแล้วนะ ส่วนตึกนี้ ฝากดูแลด้วยล่ะ ทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดด้วย
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะ
นี่ นี่มันเวลาทำงานนะ แกจะสะพายกระเป๋าไว้ทำไม สะพายกระเป๋าแบบนี้ก็ทำงานไม่กระฉับกระเฉงไปเอากระเป๋าไปเก็บเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้
คือ ค่ะ
นี่มันเป็นเงินของฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว วันนี้มีเงินทุนเล่นไพ่แล้วเว้ย
กี่โมงเนี่ย
ชื่นใจ พี่โอ ไปพี่ กลับบ้านได้แล้ว
โอเค
พี่โอ เงินเราหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่
อะไรนะ
เงินหาย
เงินหายเหรอ
ดูดิ
เฮ้ยหายจริงด้วยแล้วใครเป็นคนเอาไปอะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กระเป๋ามันเปิดอยู่อ่ะ
ในชั้นนี้ก็มีแค่เราสองคนนะ คุณปีโป้มาพอดีเลยอ่ะ
ไปขอให้คุณปีโป้ช่วยเรา ไปเลย
คุณปีโป้ครับคุณปีโป้
มีอะไรเนี่ยโยจิ๊บ
คือ คุณปีโป้ครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับ คือ เงินที่คุณปีโป้ให้พวกเราเมื่อเช้ามันหายไปไหนไม่รู้อะครับ รู้ตัวอีกทีนึงกระเป๋ามันก็เปิดออกแล้วครับ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณปีโป้ คุณปีโป้คะคุณปีโป้ต้องช่วยพวกเราสองคนด้วยนะคะเงินนี้มันสำคัญต่อพวกเรามากจริงๆตอนนี้แม่ของพวกเราป่วยอยู่ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ แม่ของพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะคุณปีโป้ช่วยพวกเราหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆทั้งสองคนเลย เดี๋ยวผมจะสืบค้นดูว่าใครเป็นคนเอาไป ถ้าคนไม่เจอ ผมจะเอาเงินของผมให้พวกคุณเอาไปรักษาแม่พวกคุณก่อน
ผมขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณปีโป้ครับ คุณปีโป้ไม่ต้องสืบแล้วนะครับ ผมรู้แล้ว ว่าใครเป็นคนเอาเงินในกระเป๋านี้ไป เอ่อฮัลโหลครับคุณปีโป้ อ๋อ ได้ครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ฮะ ไอ้ผู้จัดการอิงฟ้าไอ้นางงูพิษ ฮัลโหล ผู้จัดการอิงฟ้า ตอนนี้คุณอยู่ไหน รีบมาที่ไซต์งานก่อสร้างด่วน เดี๋ยวนี้เลย พวกคุณสองคนไม่ต้องเป็นห่วงนะสบายใจได้เลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
คุณปิ๊ปโป้คะรีบให้ฉันมาหามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณมาได้สักทีนะ อิงฟ้า คุณทำอะไรไว้ในไซต์งานก่อสร้าง คุณยอมรับมาดีๆเลยนะ แล้วพูดมาตรงๆด้วย ก่อนที่ผมไม่ให้โอกาสคุณนะ
คุณอิงฟ้าครับ คุณอิงฟ้าคืนเงินให้กับพวกเราเถอะนะครับ พวกเรารู้แล้วว่าคุณเป็นคนเอาไป
นี่ เงินอะไรของพวกแก อย่ามาปรักปรำฉันนะ
ยังจะมาตีสองหน้าไม่ยอมรับอีกนะ รีบเอาเงินแล้วคืนให้เขาซะเขาต้องการใช้เงินนี้
เออแต่ว่าฉันไม่เห็นจริงนะคะ
ผมให้โอกาสคุณแล้วนะ คุณรีบเอาเงินคืนให้เขาซะ
แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ยังไม่ยอมรับอีกงั้นเหรอ ไม่ เอาหลักฐานให้เขาดูสิ
นี่ครับ
ยอมรับได้หรือยัง รีบเอาเงินคืนให้เขาซะ
เออ ค่ะ
เร็ว
ค่ะ นี่ค่ะ
โยจิบ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นี่เป็นเงินของพวกคุณสองคน รีบเอาไปรักษาแม่ของพวกคุณเถอะครับ
ผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณปีโป้
ขอบคุณนะคะ
รีบกลับบ้านเถอะครับ อิงฟ้า ผมให้ตำแหน่งคุณเป็นถึงผู้จัดการ แต่คุณมาทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ได้ยังไง
คุณปีโป้คะฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ คุณให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้เลยนะ เรื่องแบบนี้ผมรับไม่ได้
คุณปีโป้ครับ หลังจากที่ผมเห็นเหตุการณ์เมื่อกี้ ผมก็ได้ไปสืบประวัติของคุณอิงฟ้ามาแล้วครับ เขาเป็นคนที่มีประวัติเสื่อมเสีย และเป็นคนที่ชอบยักยอกเงินเดือนของพนักงาน และอีกอย่างเขาเป็นคนที่ติดการพนันครับ
จริงเหรอไหม
จริงครับ
อิงฟ้า ผมจะเป็นคนสั่งสอนคุณเอง เราสองคนเจอกันที่ศาล ไปเถอะไหม
คุณปีโป้คะ คุณปีโป้ การพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก่อให้เกิดความโลภจนทำให้เราสามารถหมดตัวได้ใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันก็จะยากที่จะกลับตัวกลับใจ และหลงผิดในที่สุด ดังนั้นเราควรที่จะหลีกเลี่ยงจากมันก่อนที่มันจะสายเกินไป การบ้านเด็กปหนึ่ง ทำไมมันยากอย่างนี้วะ
อ้าวคุณคุณคุณเหยียบมือฉันคุณเหยียบมือฉันโอ๊ย
เหยียบมือเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไอ้คนเก็บขยะนี่แกมาขวางทางฉันทำไมถอยไปไกลเลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะแกจะเลี้ยงเหล้าฉันเหรอโอเคโอเคงั้นฉันรีบไปนะ จ้า
คุณ คุณ คุณคะ เงินค่ะคุณ คุณคะคุณคุณคุณคะคุณ
อี นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยอย่ามาแตะตัวฉันนะ แกไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังรีบอยู่ดูมือแกสิสกปรกสักขนาดนี้ถ้ามาโดนเสื้อของฉันนะแกมีปัญญาชดใช้ไหม
คุณคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
อธิบายอะไรของแกนี่แกรู้ไหมว่าเสื้อของฉันแพงแค่ไหนเงินเดือนของแกทั้งเดือนยังไม่พอจ่ายค่าเสียหายเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเก็บ
เก็บเก็บอะไรได้เหรออ๋อคงเก็บขยะได้ละสิท่าอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลานะจะไปไหนก็ไปไอ้คนสกปรก
เออคุณ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่แล้วนี่แกเป็นใครคนหนึ่งล่ะ อ๋อ คงเป็นผัวคนเก็บขยะคนนี้ละสินะ
ผม
ผม ผมอะไร อ๋อ เมื่อกี้เมียของแกเอามือสกปรกมาแตะเสื้อของฉัน จ่ายค่าเสียหายมาเลยนะสองพัน
คุณโยครับ
เอ้าโซ่
บริษัทนั่งเคลิ้มที่จะมาเซ็นสัญญากับเรา ตอนนี้เขาถึงหน้าออฟฟิศของเราแล้วนะครับ
จริงเหรอ เออโซ่ งั้นพี่รบกวนไปต้อนรับแขกให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่ตามไป
ได้ครับ
ฝากหน่อยนะ
ครับ
เอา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 ที่แท้ คุณก็เป็นคนมีระดับอยู่นี่ ทำไมปล่อยให้เมียของตัวเองขายขยะอยู่แบบนี้ล่ะ
นี่พูดจาระวังปากหน่อยนะครับ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ แล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องเขาด้วย แต่ผมทนเห็นไม่ได้ในสิ่งที่คุณทำกับน้องเขา
ไอ้โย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  คนอย่างคุณมันก็แค่หมาข้างทางที่ชอบเห่าไปวันๆ ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
จริงๆผมก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ แต่ผมเห็นกิริยาวาจาของคุณตอนนี้ผมเริ่มอยากยุ่งขึ้นมา นี่ ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นน่ะ ดูสัมภาระในกระเป๋าของคุณก่อนไหมว่ามีอะไรหาย
เฮ้ย เงิน เงินฉันหายไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้หนูเก็บได้ค่ะพี่
ไอ้คนสกปรก นี่แกเก็บขยะอย่างเดียวไม่พอ ยังเป็นคนขี้ขโมยด้วยเหรอฮะ แกนี่มัน
หนูไม่ได้ขโมยนะคะ
นี่คุณ ถ้าเขาคิดที่จะเอาของคุณไปจริงๆอ่ะเขาคงไม่มาคืนให้คุณหรอก ดูจากภายนอกก็ดูดีมีสกุลนะ ไม่น่ามีนิสัยต่ำทรามแบบนี้เลย เอามานี่
เฮ้ย เอาเงินฉันคืนมานะ
อยากได้คืนเหรอ ได้ งั้นคุณก็ขอโทษน้องเขาก่อนสิ ผมถึงจะคืน
นี่มันเงินของฉันนะ ฉันก็แค่อยากได้ของฉันคืน ใส่ฉันไปขอโทษไอ้คนสกปรกนี่นะ ฉันทำไม่ลงหรอก ฉันไม่ก้มหัวขอโทษไอ้คนสกปรกฉันตามแบบนี้หรอก
นี่อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ คนเราอ่ะ ไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหน รวยแค่ไหน หรือว่าสวยแค่ไหน หรือว่างดงามแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตายกลายเป็นธุลี ของแบบนี้ไม่มีใครสามารถที่จะเอาไปได้หรอก สิ่งที่สำคัญคือคุณงามความดี ความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าก็ตาม และถ้าคุณคิดได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีกับแค่คนอื่น แต่จะเป็นผลดีต่อตัวคุณด้วย ผมเองก็พูดให้คุณฟังได้แค่นี้แหละ คิดได้ไม่ได้ก็สุดแล้วแต่คุณแล้วกันนะ อ่ะ
นี่น้อง ไปทำงานกับพี่ พี่มีงานดีๆ และเงินดีๆให้น้อง
จริงเหรอคะพี่ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ไป